พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้จะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ การบุกรุกและการลักทรัพย์ของเจ้าหนี้นะครับผม เราเป็นเจ้าหนี้เขานะครับผมแล้วเราจะใช้สิทธิในการเรียกร้องลูกหนี้เราก็เรียกร้องในทางใช้สิทธิทางศาลนะครับผมตามมาตราห้าสิบห้าวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับผมโดยการฟ้องให้ลูกหนี้นะครับผมชำระหนี้ทางลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นะครับผมเราเจ้า ศาลมีคำพิพากษานะครับบังคับให้ลูกหนี้ชำระหนี้ เราก็นำหมายเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับผม ร้องขอแต่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับผม ไป เรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้โดยการยึดทรัพย์ ของลูกหนี้ออกขายทอดตลาดตามคำพิพากษาของศาลนะครับผมอันนี้เป็นสิทธิ์ของเจ้าหนี้นะครับผมแต่เจ้าหนี้ไม่มีสิทธิที่จะบุกรุก แล้วไปเอาทรัพย์ของลูกหนี้ ที่อยู่ไปในบ้านของหนี้แม้ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับผมไม่มีสิทธิ์นะครับผมเป็นสิ่งที่กระทำกันตาโดยผิดกฎหมายนะครับผมเป็นเรื่องที่โจ่งแจ้งกัน ซึ่ง อยู่ในข่าวประจำวันนะครับผม ว่าเจ้าหนี้นะครับบุกเข้าไป ตบตีลูกหนี้นะครับผมทำร้ายลูกหนี้บ้างหรือว่าบุกรุกเข้าไปในเคหสถานของ ลูกหนี้นะครับผมที่ระโหฐานนะครับ แล้วทำการเอาทรัพย์สินลูกหนี้ไปนะครับผมเป็นการด่าทอสิ่งเหล่านี้เป็นการผิดกฎหมายอาญา แล้วถ้าสร้างความเสียหายก็เป็นความผิดกฎหมายทางแพ่งด้วยนะครับผม เพราะเหตุนี้นะครับผมผมจะหยิบยกตามประมวลกฎหมายอาญา มา ให้ท่านทราบนะครับผม ตามมาตราสามหกสองนะครับผม แห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับวางหลักดังนี้นะครับผม ผู้ใดเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์นะครับของผู้อื่นเพื่อถือครองอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนนะครับหรือเข้าไปนะครับผม กระทำการอันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ ของเขาโดยปกติสุขต้องระวังโทษนะครับผมจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับผมตามมาตราสามหกสองนะครับผม แล้วมาตราสามสามสี่นะครับดังที่เราทราบแล้วครับผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นนะครับผมหรือว่าผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยนะครับผมไปโดยทุจริตผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์นะครับผมต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีและนะครับผมไม่ใช่ว่าหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งและด้วยนะครับผมประกอบด้วย ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทครับผม เจ้าหนี้ทั้งหลายควรรู้ไว้นะครับผมการเอาทรัพย์ของลูกหนี้ไปโดยที่ท่านไม่ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับผมโดยที่ท่านเขาเรียกว่าตั้งศาลเตี้ยเองครับผมท่านก็จะไปอยู่ในคุกแทนลูกหนี้นะครับผม อ่าเราอ่าผมจะพาไปดูคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับผมที่ สามหนึ่งสามสองทับสองห้าห้าสอง นะครับผม ศาลท่านบอกว่าการที่เจ้าลูกหนี้นะครับผมเราขออภัยครับ การที่จำเลยนะครับซึ่งเป็นเจ้าหนี้ นะครับผมใช้เลื่อยตัดกุญแจแล้วเปิด ประตูเข้าไปเพื่อเอาเครื่องบดแป้งไฟฟ้านะครับผมและรถจักรยานที่เก็บอยู่ภายในบ้านนะครับผม ซึ่งจำเลยรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่บ้านพักของปอนะครับลูกหนี้และไม่รู้ว่าเครื่องบดแป้งไฟฟ้าและเครื่อง จักรยานนะครับผมและจักรยานนะครับผมใช่ของปอที่เป็นลูกหนี้นะครับหรือไม่เพื่อตีชะหนี้จึงเป็นการนะครับผมเอาไปทรัพย์เอาไปซึ่งทรัพย์โดยทุจริตจำเลยจึงมีความผิดฐานลักทรัพย์นะครับในเคหสถานนะครับ มีความผิดฐานบุกรุกด้วยนะครับโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นนะครับผมสำหรับการคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์นะครับผม ตามฎีกาที่สามหนึ่งสามสองนะครับผมทับ ห้าห้าสองนะครับผม การกระทำตามที่ศาลท่านวินิจฉัยนะครับผม ยังไม่รวมเป็นกลางวันกลางคืนครับแต่ถ้ารับแต่เป็นการกระทำกลางคืนต้องรับโทษหนักขึ้นนะครับผม เพราะเหตุนี้นะครับผมทางทีมทนายความ ดร.กิตติศักดิ์และทนายวิถีพุทธของเราขอเตือนท่านไว้เลยนะครับผมเจ้าหนี้ทั้งหลายขอให้ใช้สิทธิทางศาลนะครับผมให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับผมอย่าใช้ สิทธินอกเขตหรือว่าใช้สิทธิเกินส่วนเลยครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมผมทนายดวงรัตน์ทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความ ของดร.กิตติศักดิ์นะครับขอกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจน ทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อ และที่สำคัญขอขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีนะครับผมทนายดวงรัตน์ ทีมทนายความดร.กิตติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ